ถ้ามองซีรีส์วายเป็นรูปแบบของความรักแบบชายชายเนาะพอเอาไปสวมอยู่กับความรักแบบที่คนทั่วไปคุ้นเคยกันมาตลอด 30-50 ปีตลอดช่วงตลาดคอนเทนต์เนี่ยมันยังไปไม่ถึงจุดนั้นเลยครับ อย่างก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าเรา เหมือนพยายามจะสื่อสารเรื่องนี้ไม่ปกติ แต่ว่าเป็นความแตกต่างที่เราอยากให้ยอมรับ ทีนี้พอเราโตขึ้นเราก็จะเจอมาตรฐานใหม่ๆว่าโอเคเรา treat มันเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วผมว่าเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้มีถูกมีผิดเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นสังคมโลกที่เรียนรู้ไปด้วยกัน สวัสดีครับ ป๊อปปี้นะครับผ่านศึกธงรบครับผู้อำนวยการ iQIYI ประจำประเทศไทยครับผมก็ iQIYI นะครับจริงๆเป็นแพลตฟอร์มวิดีโอออนไลน์ครับเหมือนแพลตฟอร์มที่เราดูหนังดูซีรีส์กันนี่แหละซึ่งของเราจริงๆรากของเราอะมาจากที่ประเทศจีนโดยภายใต้การดูแลของบริษัทชื่อไป่ตู้นะครับผมซึ่งเป็น Search Engine อันดับหนึ่งของประเทศจีนเนาะชื่อ iQIYI ครับมาจากคำว่ารักในความแปลกใหม่จริงๆคำว่าไอเนี่ยก็แปลว่ารักแหละเหมือนที่เราเรียกกันแบบว่าไอหนีนะครับผมทีนี้ iQIYI ก็แปลว่ารักในความแปลกใหม่ซึ่งผมเชื่อว่าเรื่องนี้มันสะท้อนกับแบรนด์เราหลายๆอย่างเหมือนกันทั้งแน่การตีตลาดในต่างประเทศแล้วก็การทำตลาดคอนเทนต์ในปีที่ผ่านมาด้วยครับ iQIYI เราไม่ใช่เฉพาะเป็นแค่ผู้เผยแพร่เท่านั้นแต่เรายังเป็นผู้ที่ผลิตซีรีส์จีนส่งออกอันดับต้นของโลกนะครับผมสำหรับแอนิเมชันเราก็มีพากย์ไทยมากที่สุดในประเทศไทยซึ่งตอนนี้แฟนๆก็จะให้การตอบรับมาเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเข้ามาดูซีรีส์หมวดหมู่ไหนก็ตามเราก็จะเจอแบบแอนิเมชันพากย์ไทยมากที่สุดนอกจากนั้นจริงๆภายใต้บ้านของความบันเทิงยอดนิยมแห่งเอเชียแบบนี้เราก็ยังคงมุ่งมั่นในการเติมคอนเทนต์จากประเทศไทยครับซึ่งเชื่อว่าเป็น best selection แล้วก็ตอบโจทย์ตลาดได้เป็นอย่างดีครับผม Original Series ของ iQIYI ปัจจุบันยังมีอยู่เรื่องเดียวเนาะในปีที่ผ่านมาก็คือ KinnPorscheTheSeries นะครับผมโดยผู้ผลิตจากบ้าน Be On Cloud ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากแล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้มันไม่ได้จับกลุ่มเฉพาะคนที่เป็นแฟนๆดูซีรีส์วายเท่านั้นมันมีรสของมาเฟียมันมีรสของ คอนเทนต์คุณภาพที่ผมเชื่อว่ามันสามารถยกตลาดไปได้ร่วมกันเพราะฉะนั้นเราไม่ลังเลเลยครับในการจะพัฒนาต่อยอดซีรีส์เรื่องนี้ให้กลายเป็น Original Series เรื่องแรกของ iQIYI ครับผมเวลาผมมองเปรียบเทียบคอนเทนต์ผมไม่ได้มองว่ามันสู้กันในทิศทางไหนเพราะผมเชื่อว่าแต่ละประเภทคอนเทนต์ละกันหรือแต่ละชาติเนี่ยมันมีลักษณะเฉพาะตัวที่แตกต่างกันนะครับผม สำหรับซีรีส์วายเองเนี่ยในช่วงปีที่ผ่านมาเราจะเห็นปริมาณมันเยอะมากๆเลยซึ่งปริมาณเยอะสุดท้ายแล้วมันอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่มันเยอะด้วย ปริมาณเพียงอย่างเดียวแต่สุดท้ายกลไกการตลาดครับมันจะตอบโจทย์ให้ การแข่งขันของซีรีส์วายกันเองเนี่ยเกิดขึ้นซีรีส์วายที่เกิดขึ้นในช่วงปีหลังๆที่ผ่านมาผมเชื่อว่าเราจะพิสูจน์ทราบแล้วแหละว่าคุณภาพมันมาแข็งแรงมากขึ้นนักแสดงที่แม้กระทั่งเขาจะบอกว่าอาจจะเป็นหนึ่งในสูตรสำเร็จของซีรีส์วายคือต้องเป็นนักแสดงใหม่เนาะก็มีความแข็งแรงมากขึ้นก่อนที่จะเข้ามาเล่นซีรีส์อะไรเงี้ยครับผมบทประพันธ์เองก็ตามก็มีความแบบเคี้ยวละเอียดมากขึ้นก่อนที่จะถูกผลิตเป็นซีรีส์เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าจริงๆแล้วการเติบโตของซีรีส์วายอ่ะมันอาจจะเริ่มต้นด้วยปริมาณในยุคหนึ่งก็จริงแต่ว่ามันจะเกิดการคัดสรรตามธรรมชาติของมันแล้วก็กลไกตลาดนี่แหละที่ทำให้คุณภาพแล้วก็มิติการสื่อสารมันแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆด้วยครับ ถ้ามองซีรีส์วายเป็นรูปแบบของความรักแบบชายชายเนาะพอเอาไปสวมอยู่กับความรักแบบที่ใช้คำว่าคนทั่วไปคุ้นเคยกันมาตลอด 30-50 ปีตลอดช่วงตลาดคอนเทนต์เนี่ยมันยังไปไม่ถึงจุดนั้นเลยครับจริงๆปีนี้เราจะเห็นซีรีส์วายที่เป็นรูปแบบใหม่ๆ format ใหม่ๆธีมใหม่ๆอีกมากมายที่ยังไปต่อได้อีกแล้วก็มิติประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ความรักเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องความหลากหลายทางเพศแล้วก็อาจจะเป็นความลื่นไหลด้วยเช่นกันยังไม่สิ้นสุดง่ายๆครับตอนนี้มันยังไปต่อได้แล้วก็สิ่งหนึ่งที่iQIYI พยายามผลักดันด้วยก็คือไม่ใช่เฉพาะทำให้คอนเทนต์มันโด่งดังได้ในแง่ความนิยมอย่างเดียวแต่เราอยากทำให้มันเกิดความแข็งแรงในเชิงธุรกิจด้วยเพื่อให้การซื้อขายสิ่งนี้มันไปต่อได้ในอย่างมีนัยสำคัญในธุรกิจสตรีมมิ่งด้วยครับผมแล้วก็ซีรีส์วายปัจจุบันจริงๆต้องบอกว่าคำว่าวายยาโยอิเนาะมันอาจจะเริ่มมาจากประเทศญี่ปุ่นหรืออื่นๆอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าปัจจุบันผมว่าซีรีส์วายของประเทศไทยก็สร้างจุดเด่นสร้างตัวตนที่แข็งแรงขึ้นแล้วก็ผมว่าอันเนี้ยตอนนี้กลายเป็นว่าเวลาเราเรียกซีรีส์ลักษณะเนี้ยมันมี identity หรือมันมีตัวตนบางอย่างจากประเทศไทยอยู่เพราะฉะนั้นจริงๆผมว่ามันยังไปได้อีกเยอะเลยผมเชื่อว่าจริงๆมันจะไปสู่ประเด็นใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆอย่างก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าเรา เหมือนพยายามจะสื่อสารเรื่องนี้ไม่ปกติแต่ว่าเป็นความแตกต่างที่เราอยากให้ยอมรับทีนี้พอเราโตขึ้นเราก็จะเจอมาตรฐานใหม่ๆว่าโอเคเรา treat มันเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วผมว่าเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้มีถูกมีผิดเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นสังคมโลกที่เรียนรู้ไปด้วยกันเคยมีพี่ๆสื่อมวลชนถามตั้งแต่วันที่เรายังมีคอนเทนต์ไม่มากอยู่วันนั้นว่า iQIYI อยากจะเป็นอะไรอยากจะไปถึงจุดไหนมันคือส่วนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็น global platform แล้วเราก็อยากพาคอนเทนต์ไทยไปสู่จุดที่มันมากกว่าที่มันเป็นอยู่ซึ่งอันนี้ถือว่าในช่วงที่ผ่านมาเราทำให้เกิดขึ้นอย่างมีนัยสำคัญและเชื่อว่าเป็นรูปธรรมมากขึ้นแล้วกันครับในการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์นั้นไปสู่ตลาดต่างประเทศด้วยครับผม